เจดีย์ภูเขาทองที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถูกขูดขีดและเขียนรอบฐานเจดีย์และองค์พระเจดีย์ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างชาติ จากนักท่องเที่ยวเช่น เขียนถึงชื่อคู่รัก สัญลักษณ์รูปหัวใจ เขียนถึงวันเดือนปีที่ได้มาท่องเที่ยว รวมถึงการเขียนขอพร เรื่องของการเรียนหน้าที่การงาน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถาน และนี่คือร่องรอยที่ขีดเขียนขึ้นบนตัวองค์พระเจดีย์ภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้ว่าทางหน่วยงานที่ดูแลโบราณสถานแห่งนี้ จะนำป้ายข้อปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานแห่งนี้มาตั้งไว้ในบริเวณพื้นที่นี้แล้ว แต่ร่องรอยการขีดเขียนของนักท่องเที่ยวชาวไทยยังคงมีปรากฏให้เห็น นี่จึงเป็นหนึ่งในการสร้างความเชื่อในเรื่องค่านิยมที่ผิดๆให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติว่าการมาขีดเขียนโบราณสถานแห่งนี้ คือการมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นางเนียนจันทร์แก้วชาเนตรนักท่องเที่ยวกล่าวว่า เพิ่งเคยมาเที่ยวที่องค์พระเจดีย์ภูเขาทองเป็นครั้งแรก แต่ต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามผนังรอบองค์พระเจดีย์เนื่องจากมีตัวอักษรนับหมื่นตัวปรากฏอยู่ ซึ่งองค์พระเจดีย์ภูเขาทองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่สมควรมาขีดเขียนเช่นนี้
ก็รู้สึกว่าไม่ดีเห็นก็หดหู่ใจ เพราะว่าอยู่ไกลก็เพิ่งมาเห็นนี่ก็โอ้โหเต็มไปหมดเลย จ้ะ
Not to uh, destroy it. Like they build it, it's the most beautiful.
เช่นเดียวกับนายวุฒิชัยสายบุตร มัคคุเทศก์กล่าวว่า ก่อนหน้านี้เคยพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมายังเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งเดิมทียังไม่มีร่องรอยการขูดขีดและเขียนปรากฏเช่นปัจจุบัน กรณีดังกล่าวทำให้ตกใจเช่นกัน เพราะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เมื่อขึ้นไปยังองค์พระเจดีย์ภูเขาทอง มักคิดว่าการเขียนตัวอักษรลงบนองค์พระเจดีย์คือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็บอกบอกว่าเอ่อ เมื่อไปเห็นเช่นนั้นก็ไม่ควรที่จะทำนะฮะไม่ควรที่จะเอาอย่างหรือไม่ควรที่จะเขียนเพราะว่าสถานที่วัดโบราณมันก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไม่ควรที่จะมีสิ่งอย่างอื่นไปแปลกปลอมในที่นั้น
ขณะเดียวกันนายชยนันท์บุญยรัตน์ผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้นำเจ้าหน้าที่เข้าติดตั้งแผ่นป้ายข้อควรปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานใหม่เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวเบื้องต้นแล้ว
ทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง นะฮะเนื้อหาในป้ายเนี่ยก็เป็น ข้อควรปฏิบัตินะครับว่าว่านักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวชมโบราณสถานเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็น ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นป้ายสัญลักษณ์ สากล
การขีดเขียนทำลายโบราณสถานทุกแห่งทั่วประเทศหากฝ่าฝืนมีโทษหนักและหากเป็นโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกผู้ฝ่าฝืนต้องจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ที่ผ่านมายังไม่พบผู้กระทำผิดและไม่มีใครได้รับการลงโทษจึงทำให้ไม่เกรงกลัวกฎหมายแต่หลังจากนี้คงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้โบราณสถานต้องถูกทำลายไปมากกว่านี้ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน